สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูมา
ดู
ไม่ดู
X Y Destiny นะคะ บอกเลยบอกเลยบอกเลยนะคะวันนี้บอกเลยว่าคู่นี้จะทำให้หน้าจอของคุณลุกเป็นไฟ ค่ะค่ะค่ะโอเคขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณโทรุและคุณเฟิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร์ส สวัสดีค่ะคุณโทรุสวัสดีค่ะคุณเฟิร์สให้แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีชาวสำเนาทุกท่านนะครับผมโทรุครับทากิซาวะ
อ่ะคุณ
สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากเรื่อง Y Destiny ครับ
ไม่ถามอะไรมากถามเลยว่าจะจดทะเบียนกันเมื่อไหร่
ทะเบียนอะไรครับ
ทะเบียนสมรสจะจดกันเมื่อไหร่
ก็น่าจะพร้อมๆกับพี่ชีกับนาชาตินะครับ
อ้าวโอเค โอเค
รอเล่นรอเล่น